เออ เออ เลือกได้ดี
เอาละฮะตอนนี้คุณอยู่กับสองสาวโสดนะครับผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกันนะครับนับวันทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับสบู่
อืม
ส่วนใหม่นะครับ เป็นเลือดออกตามไรฟันนะฮะ
เขากินวิตามินซีค่ะ
หาย หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
ใหม่เป็นพิธีกรสองสาวโสดนะครับไม่เหมือนกันเลยหัวจรดเท้าอาชีพการงานรูปลักษณ์หน้าตาอย่างเดียวที่เหมือนกันคือเธอชอบคุณ เพราะนั้นคำถามที่คุณเตรียมมาน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้
ครับคำถามของผมนะครับ คุณนับวันกับคุณใหม่นะครับถ้าถ้าอย่างที่รู้เนี่ยคือผมเคยตั้งกลุ่มไลน์สาวๆใช่ไหมครับของผมเอง แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเป็นคุณนับวันกับเป็นกับคุณใหม่
อืม
มีผู้ชายเหมือนกันและคุณจะตั้งกลุ่มนั้นว่าอะไรครับเพราะอะไรครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าคุณประสบเหตุการณ์เหมือนเขา มีผู้ชายมาจีบคุณเป็นสิบสิบคนเลยแล้วคุณก็ตัดสินใจตั้งกรุ๊ปไลน์ซะเลยคุณจะตั้งชื่อกรุ๊ปไลน์นี้ว่าอย่างไร
อุ๊ย
เพราะอะไร
ฉันนึกออกละ
ชื่ออะไรดี
พ่อของลูก แม่งไปหมดแน่
<laughs> เออ
ชื่อกรุ๊ปพ่อของลูกโอ้ยพรุ่งนี้ลิฟต์ไปสามคนเออพรุ่งอีกกี่วันสี่คนไปหมดแล้วค่ะรีบกรุ๊ปไปหมดเลยค่ะ
อ่ะ นับวันจะได้ตอบก่อนครับลองมาดูซิว่าคุณจะตั้งชื่อกรุ๊ปไลน์นี้ว่าอะไรดี
ตั้งชื่อกลุ่มเด็กเจ๊นับค่ะ
เด็กเจนับ
เด็กเจนะ
เด็กเจนับ
อ๋อเจนับเนี่ยรับงานให้แล้วหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
<laughs>
อ๋อ
เหตุผลนี่ต้องอีกไหมมันตรงตัว
เออเด็กเจนะ
เด็กเจนับกลุ่มเด็กเจนับ
แล้วอะ
ค่ะ
ใหม่แล้วครับกลุ่มอะไรดีฮะ
รวมพลคนรัก
พลพลคนรักเฮียโอเค
<laughs> เฮีย
เออไปเฮียใหม่ไปเฮียใหม่นะครับคือคุณผู้ชมเติมไม่โทรเองตามอัธยาศัย
เฮีย ค่ะค่ะ
เด็กเจนับ และรวมพลคนรักเฮีย เอาล่ะหนุ่มโสดตอนนี้ตัดสินใจเลยครับว่าคุณอยากอยู่กลุ่มไหนดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา
เออ เชิญค่ะ
เชิญครับ
อันนี้เคมีเข้ากันสุดแล้ว